อันนะครับข้อสิบหกก็จะแนวคล้ายๆคล้ายๆเฉยๆนะคล้ายๆกับข้อสิบห้านะครับแต่ตอนนี้มันลบออกใช่ไหมครับแปลว่าเศษมันจะน้อยกว่าส่วนก็คือเป็นเศษส่วนปกติเนาะอย่างอันนี้หนึ่งก็คือเจ็ดส่วนเจ็ดลบออกสี่ส่วนเจ็ดก็เหลือสามส่วนเจ็ดนะ จำนวนแรกสามส่วนเจ็ด นะจำนวนที่สองครับ ส่วนมันเป็นสิบเอ็ด หนึ่งคือสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ด สิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดลบออกสี่ส่วนสิบเอ็ดก็เหลือเจ็ดส่วนสิบเอ็ด จำนวนที่สามครับตัวส่วนเป็นสิบห้า หนึ่งตัวนี้ก็สิบห้าส่วนสิบห้า สิบห้าส่วนสิบห้าลบออกสี่ส่วนสิบห้าก็เหลือสิบเอ็ดส่วนสิบห้า อู้เราเริ่มมอง บางอย่างออกแล้ว เฮ้ย ใช่ไหมเออ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะไหนลองบอกครูซิถ้าตัวต่อไปมันควรจะเป็นอะไรต่อจากสิบเอ็ดส่วนสิบห้า
ศูนย์เก้า
สิบห้าส่วนสิบเก้าอ่ะครูใช้เป็นสีอื่นแล้วกันนะอ่ะสิบห้าส่วนสิบเก้า เอาอีกสักตัวอ่ะ
เศษเก้าส่วนยี่สิบ
เออ อ่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ ตัวสุดท้ายคือ
เก้าสิบห้าส่วนเก้าสิบเก้า
เก้าสิบห้าส่วนเก้าสิบเก้านะ ก่อนก่อนหน้านั้นล่ะ
เก้าสิบเอ็ดส่วนเก้าสิบเก้า
เออ อืม โอเค งั้นเอ่อลักษณะการตัดทอนนะก็จะเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้เนาะ เจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
นี่ยาวเลยเจ็ดสิบเอ็ดสิบห้าสิบเก้าถึงเก้าสิบห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบห้าสิบเก้าถึงเก้าสิบห้า โอเคเนาะต่อเนื่องกันแค่ว่าเลขพวกนี้มันไม่ได้ติดกันเป๊ะๆแต่มันเป็นลำดับเลขคณิตห่างทีละสี่ใช่ป่ะ เจ็ดไปสิบเอ็ดห่างสี่สิบเอ็ดไปสิบห้าห่างสี่สิบห้าไปสิบเก้าห่างสี่ เออเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเหลือมามันก็จะเหลือมาแค่สามส่วนเก้าสิบเก้าซึ่งแม่สามตัดก็จะได้หนึ่งส่วนสามสาม โอเค อย่างเงี้ย มันไม่ต้องจำเป็นสูตรก็ได้เขียนขึ้นมานิดเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จ
ให้คำสูตรทุกวัน
คือถ้าถ้าไปจำเป็นสูตรนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเงื่อนไขบางอย่างเปลี่ยนนิดเดียวเนี่ยสูตรนั้นก็ใช้ไม่ได้ไปแล้ว อืม หรือ บางทีอ่ะเราก็จำสูตรนั้นไม่ได้ก็ได้
อันนี้ผมจำไม่ได้
เออ นะแล้วถ้าเราไปผูกตัวเราไว้กับสูตรนั้นน่ะทำมันได้เพราะสูตรนั้นมันก็อาจจะแค่วันนั้นที่เรียนใช่ไหมครับ เออแต่ถ้าเราใช้ความเข้าใจทำแบบเนี้ยปุ๊บมันก็นิดเดียวไม่ได้มีอะไรมากเลยสังเกตรูปแบบนิดเดียวก็เห็นละถ้าครูไม่ได้ต้องสอนเนี่ย ถ้าครูไม่ได้ต้องสอนเราอ่ะครูก็ไม่ต้องเขียนให้ให้เห็นละเอียดแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ครูย่อมใช้เวลาน้อยกว่านี้ถูกไหม
ใช่
เออ